ทำอะไรก็ดีไปหมด
ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมด
สดไปทุกอย่าง
เราคนโชคดี
สวัสดีค่ะ
เดินลงทางและความสุขเราสร้างโอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดีเลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบมีEQ และง่ายง่ายชิวชิวพกโชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงิน ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไว ขอให้รวยให้รวย ขอให้รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมา
สร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮงดีไปหมด สดทุกอย่าง มาถูกทางทำเองรวยเอง
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจ
ร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็ง
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีเฮงกับเขา สวัสดีค่ะ
ขอให้รวยเงินนะ
ขอให้รวยง่าย ขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้
รวยด้วยเงินทองมากมาย รวยด้วยน้ำใจ สุขอุรา
เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมา
สร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้น ชีวิตสุดปัง ไม่มีใดขวางคนกำลังเฮงดีไปหมด
ดีไปหมด
เอามีสะดุดมีสะดุด โอเค
สด
สัญญาณอาจจะติดขัดนิดนึงค่ะ สัญญาณดีมาก
ทำเองรวยเองไม่ต้องทุกข์เจ็บปวด
เสียใจร้องไห้ฟูมฟาย
ร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็ง
โอเค
กระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีเฮง
เมื่อไรจะมีเฮง
กับเขา โอเค ไม่เป็นไรนะคะ สัญญาณอาจจะมีสะดุดเล็กน้อยนะคะ สวัสดีค่ะ โอเค มาแล้วนะคะ สัญญาณเพลงนะคะ อาจจะสะดุดเล็กน้อยนะคะ สัญญาณดีมากๆเลยนะคะ ก็ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ ที่หน้าเพจแห่งนี้นะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่นกจะมาส่งต่อนะคะ เรื่องราวสิ่งดีๆนะคะ ที่นำมาฝากให้วันนี้นะคะ ก็จะเป็น นะคะ 3 เทคนิคนะคะ 3 เทคนิค 3 คำ 3 คำพูดนะคะ ที่สร้างแรง ที่สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนั่นเองนะคะ ก็นำมาฝากให้กับทุกๆคนนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอสวัสดีทักทายนะคะ ที่ทุกคนนะคะที่หน้าเพจแห่งนี้นะคะ แล้วรวมถึงคนที่มาฟังย้อนหลังด้วยนะคะ ชื่อนะคะ แนะนำก่อนนะคะ ชื่อรสิกรสุขนานนะคะ ชื่อเล่นชื่อนกนะคะ หรือนะคะ ใครๆก็เรียกนะคะ ในแบรนด์นะคะ ของ Crowd1 นะคะ แพลตฟอร์มออนไลน์ Crowd1 นะคะ ว่าโค้ชนกนะคะ ก็วันนี้นะคะ นกก็ ได้มาอีกครั้งนะคะ เพื่อที่จะนะคะมาส่งต่อนะคะ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆนะคะ ให้กับผู้คนนะคะ วันนี้ก็นะคะมีสิ่ง มาฝากกับทุกคนนะคะ <laughs> นะ อาจจะติดขัดเล็กนิด <laughs> วันนี้ <laughs> ค่ะ ก็ ถือว่านะคะเป็นอีกวันหนึ่งนะคะที่ ฟ้ามืดครึ้มนะคะ วันนี้ฟ้ามืดครึ้มเล็กน้อยนะคะ ถึงปานกลางนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรก็ ไม่เป็นอุปสรรคนะคะ วันนี้เราก็ไปธุระข้างนอกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เวลานะคะ แวะเวียนมากลับมาที่หน้าเพจแห่งนี้นะคะ ก็มาให้นะคะ มอบนะคะ มอบ คำพูดดีๆนะคะ แล้วก็เคล็ดลับนะคะ ดีๆ แล้วก็ส่งต่อนะคะ แพลตฟอร์มนะคะ ที่นก ได้เป็นนักธุรกิจ Crowd1 นะคะ กับแพลตฟอร์มออนไลน์นี้ด้วยนะคะ นกรสิกรนะคะ ก็ปัจจุบันนกก็เป็นตัวแทนประกันชีวิตนะคะ บริษัทนะคะ ประกันชีวิตแห่งหนึ่งนะคะ มา 20 กว่าปีนะคะ แล้วก็ ตัวเองนะคะ ก็ปรารถนานะคะ ก็แสวงหา Passive Income กับตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็โชคดีก็มาเจอแพลตฟอร์มนี้ค่ะนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ที่จะมาพูดเล่าเรื่องของแพลตฟอร์มนะคะ นกก็อยากจะนำนะคะ ก็3คำพูดนะคะ ที่สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ มาฝากทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะ มีเล็กๆน้อยๆนะคะ สิ่งดีๆเล็กๆน้อยๆที่แวะเวียนเอามาฝากกับพวกเรานะคะ ตรงนี้ก็จะบอกว่านะคะ สิ่งแรกที่เราควรทำนะคะ เราก็ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ให้กำลังใจตัวเองอยู่แล้วเนอะ อย่างเมื่อวานที่นกก็บอกไปนะคะ เราก็อาจจะมาแบบชื่นชมตัวเองนะคะ ให้กำลังใจตัวเอง ชื่นชมตัวเองนะคะ ตื่นเช้ามานะ โอ้ สดใสร่าเริงนะคะ พร้อมที่จะรับสิ่งดีๆมากมายนะคะ ให้กับตัวเราเองนะคะ ในวันการทำงานของเรานะคะ ในวันนี้นะคะ เราตื่นขึ้นมาก็โอ้ วันนี้นะเป็นวันที่เราโชคดีมากที่เราได้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ได้มีลมหายใจนะคะ ในการที่ ดูแลนะคะดูแลคนที่เรารักแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็3คำพูดนะคะที่สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะนะสิ่งแรกเลยนะคะก็คือนะคะเราจะต้อง คิดไว้เลยนะคะว่าทุกสิ่งน่ะนะคะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะคะมันจะส่งผลให้เราเนี่ยนะคะ กำลังไปเจอสิ่งที่ดีนะคะไปเจอสิ่งที่ดีอยู่เสมอนะคะอย่างบางคนเนี่ยนะคะ เจอเหตุการณ์สถานการณ์น่ะที่เข้ามานะคะอาจจะเป็นสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่า มันไม่โอเคสำหรับเรานะคะหรือรู้สึกว่า สถานการณ์นั้นน่ะนะคะกำลังทำให้เรารู้สึกทุกข์ใจนะคะห่อเหี่ยวใจนะคะหรือนะคะไปที่ทำงานแล้วรู้สึกว่าโอ้งานเยอะจริงๆนะคะตรงนี้นะคะก็คิดไว้เสมอนะคะก็เป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะคิดไว้เสมอว่านะคะเราได้รับมอบหมายงานน่ะแสดงว่านะโอ้เราเนี่ยนะคะเป็นที่นะคะต้องการนะคะแล้วก็หัวหน้าเนี่ยเห็นความสำคัญกับเรานะคะเราก็จะได้รับมอบหมายนะคะแล้วก็สิ่งดีๆนะคะจะตามเข้ามานะคะก็คือจะนำพาให้เราเนี่ยเจอแต่สิ่งดีๆนะคะเข้ามาได้เองนะคะตรงนี้ก็ถือว่า จะนำพาให้ตัวเราเองนะคะไปสู่สิ่งที่ดีนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็เหตุการณ์สถานการณ์ที่เลวร้ายเข้ามาเนี่ยนะคะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่จะทำให้เราเนี่ยนะคะได้มีการ แก้นะคะมีการแบบว่าแก้ปัญหานะคะตรงนี้คิดหาวิธีค้นหานะคะว่าเราจะทำอย่างไรให้ผ่านพ้นเหตุการณ์ตรงนี้ไปได้นะคะแล้วเราก็มองว่าเหตุการณ์นี้ไม่เป็นไรเลยนะคะไม่เป็นไรเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะเจอนะคะสิ่งใหม่ๆนะคะที่ดีกว่านะคะแล้วก็เจอเรื่องราวที่ดีกว่าแน่นอนนะคะตรงนี้อาจจะเป็น ส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้เรานะคะ คือให้เราน่ะรู้สึกว่า กำลังใจของตัวเราเองนะคะเกิดขึ้นนะคะถ้าเราสร้างกำลังใจตัวเองให้เราเกิดขึ้นน่ะเราก็จะผ่านอุปสรรคนะคะสิ่งเหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะนะและนี่คือ1นะคะ1เหตุผลนะคะที่สร้างกำลังใจให้กับตัวเองและข้อที่2นะคะก็คือบอกตัวเองไว้เลยว่าฉันสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะบอกเลยนะคะทุกคนนะคะทุกคนน่ะมีสมองที่สุดอัจฉริยะอยู่แล้วนะคะ แล้วทุกคนเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองได้นะคะเมื่อเราบอกตัวเองว่าโอ้โฮสิ่งนี้น่ะที่ ไม่เกินความสามารถของเราเนี่ยนะคะเราไม่เป็นเราก็เรียนนะคะเราไม่รู้เราก็ต้องค้นหา ข้อมูลนะคะ search รายละเอียด search ข้อมูล search Google อย่างเงี้ยนะคะได้นะคะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมได้นะคะไม่มีอะไรที่เกินความสามารถนะคะสำหรับมันสมองของมนุษย์นะคะที่จะเรียนรู้แล้วก็สามารถจะพัฒนาตัวเองได้นะคะเพราะฉะนั้นกำลังใจสำหรับตัวเองนะคะเราบอกตัวเองเลยว่าโอ้สิ่งนี้ที่เราเจอน่ะโอ้มัน อย่าบอกนะอย่าบอกว่าเราทำไม่ได้หรือว่ามันยากไปสำหรับเรานะคะบอกเลยว่าโอ้ฉันสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาได้เช่นกันค่ะนะคะก็กำลังใจอย่างหนึ่งนะที่ให้กับตัวเราเองแล้วเราจะรู้สึกว่าโอ้เราพร้อมที่จะนะคะค้นหาข้อมูลและพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเติมเต็มสิ่งดีๆมากมายให้เข้ามาในชีวิตเรานะคะนะเราควรจะเป็นน้ำนะคะน้ำที่ไม่เต็มแก้วนะคะเพราะน้ำที่ไม่เต็มแก้วเนี่ยนะคะจะพร้อมเสมอที่จะรองรับนะคะ สิ่งดีๆนะคะรองรับข้อมูลดีๆนะคะให้เข้ามาแล้วเราก็จะพร้อมที่จะรับนะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยนะคะเป็นน้ำที่เต็มแก้วแล้วนะคะมันจะล้นเลยนะคะเราไม่สามารถที่จะรับอะไรได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกตัวเองว่าเราพร้อมเสมอนะคะพร้อมที่จะพัฒนาและพร้อมที่จะเรียนรู้ได้นะคะตรงนี้นะคะก็ฝากไว้กับทุกคนนะคะและส่วนข้อที่3นะคะก็บอกว่านะคะฉันสร้างผลลัพธ์ได้อย่างมากมายนะคะ ตราบที่ฉันปรารถนานะคะบอกตัวเองเลยว่านะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะคะฉันเป็นคนที่โอ้โหนะคะสร้างผลลัพธ์ได้นะคะอย่างมากมายเลยนะคะแล้วก็ฉันปรารถนานะคะปรารถนาสิ่งใดผลลัพธ์ขนาดไหนอะไรเงี้ยนะคะเราสามารถที่จะทำได้นะคะไม่มีอะไรที่ไม่สามารถที่จะ ทำไม่ได้นะคะเรา ทำได้เราทำได้บอกตัวเองนะคะว่าซ้ำๆย้ำๆนะคะว่านะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันไม่ยากสำหรับเรามันเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆเลยแล้วก็เราทำได้เราเป็นนักสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมนะคะตรงนี้บอกตัวเองซ้ำๆย้ำๆนะคะและการที่จะให้กำลังใจ ตัวเราเองนะคะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะแล้วก็เป็นการให้กำลังใจที่แบบโอ้โหทรงพลังมากๆเลยนะคะก็อยู่ที่ตัวเราเองนะคะ อยู่ที่ตัวเราเองนะคะแล้วก็ ที่ใจของเราด้วยนะคะเป็นที่ตัวเราและใจของเรานะคะว่า สิ่งที่เราเนี่ยนะคะจะ ให้นะคะกำลังใจได้นะไม่มีใครที่จะมาให้กำลังใจได้มากเท่ากับตัวเราแล้วก็ใจของเราเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรารักษาใจของเราให้ดีนะคะว่านะคะพร้อมที่จะเติมเต็มพร้อมที่จะนะคะสร้างนะคะกำลังใจให้กับตัวเองตลอดเวลานะคะตรงนี้เจอเหตุการณ์อะไรก็ตามนะคะไม่ว่านะคะจะเลวร้ายนะคะสถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยนะคะมีทางออกมีทางแก้ได้ทุกเมื่อนะคะแล้วก็นะคะ การที่เราจะมองสิ่งดีๆนะคะให้กับตัวเองเนี่ยเราก็จะต้องมีการโปรแกรมตัวเองนะคะโปรแกรมจิตตัวเองด้านดีนะคะบอกสมองของเราด้วยนะคะว่านะเรานะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะก็คือ ความคิดของเราเนี่ยนะคะเป็นสิ่งหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ยนะคะ มีอารมณ์ดีนะคะมีแบบว่าความคิดดีมีอารมณ์ดีคิดดีคิดบวกนะคะเพราะว่าการที่เรามีอารมณ์ดีนะคะอารมณ์ดีน่ะมันก็จะส่งผลให้นะคะว่าอารมณ์ดีน่ะเท่ากับ อนาคตของเรานะคะก็ที่เขาเรียกว่า อารมณ์นะคะคือตัวกำหนดอนาคตเรานั่นเองค่ะนะคะนี่คือสิ่งนะคะที่นกจะมามอบให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารักษานะคะรักษาจิตใจเรานะคะให้อยู่นะคะให้อยู่กับตัวเราเองนะคะแล้วก็ สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะง่ายๆนะคะง่ายๆเลยนะคะกำลังใจนะคะบอกตัวเองนะคะบอกรักตัวเองนะคะแล้วก็บอกตัวเองนะคะเป็นคนเก่งนะคะเป็นคนที่ยอดเยี่ยมนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองค่ะนะคะ <laughs> นะคะและนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งนะคะที่ตัวนกเองนะก็ให้กำลังใจกับตัวเองด้วยนะคะในการที่นกทำงานในส่วนตัวของนกนะคะหรือนะคะธุรกิจแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะที่นกได้ก้าวเข้าสู่นะคะเป็นนัก การตลาดนะคะแพลตฟอร์มระดับโลกนะคะ Crowd1 นะคะ Crowd1 เนี่ยค่ะนะคะที่อยู่ที่ ด้านบนเนี่ยนะคะก็คือเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะที่นะคะ ผู้ก่อตั้งนะคะผู้ก่อตั้งน่ะนะคะก็คือเป็น ชาวสวีเดนนะคะคุณโจนัส อิริกเวเนอร์นะคะตรงนี้นะคะเป็นผู้ก่อตั้งแพลตฟอร์มออนไลน์นี้นะคะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรวบรวมฝูงชนนะคะรวบรวมฝูงชนนะคะแล้วก็นะคะฝูงชนเหล่านี้นะคะก็จะเป็นฝูงชนนะคะที่ ท่านนะคะจะนำนะคะเป็น Big Data แล้วก็เอาฝูงชนนะคะไปเป็นBig Data เพื่อต่อรองอุตสาหกรรมต่างๆและพออุตสาหกรรมต่างๆนะคะที่อยู่ในบนโลกออนไลน์ทั้งหมดนะคะทั่วโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอ้สินค้านะคะ digital product ต่างๆนะคะโลกออนไลน์นะคะตรงนี้นะคะก็นะคะแพลตฟอร์มพวกนี้นะคะที่เข้ามานะคะเข้ามาจ้ำนะคะกับ Crowd1 เนี่ยเขา ก็จะนะคะก็คือแบ่งส่วนแบ่งกันอะไรเงี้ยค่ะนะคะแล้วก็ ตัวเราเองนะคะเรามาเป็นนักการตลาด Crowd1 นะคะเราก็จะได้ส่วนแบ่งผลกำไรกลับมานะคะจาก Crowd1 ที่จะมอบให้กับนักการตลาด Crowd1 นั่นเองนะคะเดี๋ยววันต่อๆไปนกอาจจะขยายนะคะขยายให้ฟังนะว่าเอ๊ะแล้วที่มาที่ไปแบบไหนยังไงอะไรเงี้ยนะคะนกอาจจะพูดคร่าวๆนะในช่วง เริ่มต้นแรกๆอะไรเงี้ยนะคะเพื่อที่ทุกคนเนี่ยก็จะได้ ค่อยๆนะคะค่อยๆรู้ไปด้วยนะคะว่าแพลตฟอร์มตัวนี้มันเป็นแพลตฟอร์มนะคะแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะระดับโลกนะคะซึ่งจะคล้ายๆกับเหมือน Facebook เลยนะคะ Facebook เลยที่ Facebook เขารวบรวม Big Data ใช่ไหมคะนะคะแต่เขาก็ไม่ได้แบบมีส่วนแบ่งผลกำไรให้กับพวกเราที่เป็น user กับ Facebook ใช่ไหมคะแต่ Crowd1 เนี่ยเขาสร้างแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะนะคะรวบรวมนะคะแล้วนะคะพอเขาได้ส่วนแบ่งผลกำไรเขาก็นำส่วนแบ่งผลกำไรกลับมาให้กับสู่สมาชิกของ Crowd1 นั่นเองค่ะนะคะโอเควันนี้ก็อาจจะมาสั้นๆนะคะไม่ทราบว่ากี่นาทีแล้วนะคะ 15 นาทีเองนะคะ15 นาทีนะคะก็ ฝากเอาไว้นะคะฝากเอาไว้กับทุกท่านเลยนะคะก็ จริงๆนะคะนกก็นะคะ ตั้งใจนะคะตั้งใจที่จะแบ่งปันนะคะเรื่องราวของแพลตฟอร์มนะคะแพลตฟอร์มออนไลน์ Crowd1ด้วยนะคะ แต่ว่าเนื้อหา ก็ไม่ได้เยอะนะคะไม่ได้เยอะมากอะค่ะถ้าเกิดว่าเรารู้ข้อมูลนะคะตรงนี้นะคะบางคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะข้อมูลเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะก็ อยากรู้รายละเอียดอะไรเงี้ยก็อาจจะทักเพิ่มเติมมาก่อนได้นะคะแต่ว่าในทุกๆวันนั้นนกก็อาจจะนะคะมาบอกนะคะก็คือจะมีการมาบอกนะคะว่า แพลตฟอร์มตัวนี้นะคะก็ที่มาที่ไปเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะว่าเป็นแพลตฟอร์ม ถามว่าน้องใหม่ไหมน้องใหม่นะคะเป็นน้องใหม่มาแรงนะคะแต่ว่าก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 2019 แล้วนะคะก็คือ ระยะเวลาตอนนี้ก็คือ3 ปีกว่าๆนะคะแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่มี user นะคะอยู่ที่50 ล้าน user แล้วด้วยนะคะ50 ล้าน user แล้วด้วยนะคะก็ถือว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดจริงๆนะคะก้าวกระโดดจริงๆนะช่วงระยะเวลา3 ปีกว่าๆนะคะตรงนี้นะคะซึ่งตัวนกเองน่ะนกก็เข้ามาเป็นนักการตลาดนะคะ Crowd1 ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณที่นกเข้ามานะคะประมาณ25 ล้าน user เองนะครึ่งนะโอ้มาโอ้ไวมากเลยนะคะก็คือ จาก25เนี่ยนะคะมาเป็น50 ล้าน user แล้วอ่ะก็ เติบโตอ่ะเติบโตอย่างไวจริงๆอ่ะแล้วก็ มีนะคะผลลัพธ์นะคะมีหมายถึงว่าผู้นำนะคะผู้นำของนกนะคะก็คือได้ผลลัพธ์แล้วก็สร้างรายได้ได้อย่างจริง ได้อย่างแบบว่าแท้จริงนะคะแล้วก็ เห็นนะคะเห็นจริงๆนะคะแล้วก็สามารถที่จะสร้าง passive income ได้นะคะโดยที่ ตัวนี้นะคะแพลตฟอร์มอันนี้นะคะก็จะหยุดทำได้แล้วรายได้ไม่หยุดนะคะเพราะว่าเขามีบำนาญชีวิตให้กับนักการตลาดCrowd1ด้วยที่ขึ้นตำแหน่งนะคะตรงนี้โอ้โหนะก็แผนการจ่ายรายได้เขาก็ทรงพลังด้วยนะคะสุดยอดมากเลยนะคะแต่พวกเราเนี่ยสามารถที่จะเข้ามานะคะเป็นนักการตลาดได้นะคะอย่างง่ายๆเลยนะคะบางคนอาจจะแบบอยากจะเข้ามาดูระบบเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยนะคะก็สมัครเข้ามานะคะทักนกเข้ามาก่อนได้นะคะอาจจะคุณยังไม่ต้องแบบว่า สมัครโดยการที่จะเปิดอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยนะคะยังไม่ต้องที่จะ กังวลนะคะว่าเอ๊ะจะต้องเสียตังค์จ่ายตังค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะตรงนี้ทักเข้ามาพูดคุยนะคะ คุยกันก่อนได้นะคะว่าแพลตฟอร์มมันที่มาที่ไปแบบไหนอย่างไรอะไรเงี้ยนะคะเห็นนกพูดมานะคะเกินออกมาก็นะ2 วัน 3 วันแล้วอะไรเงี้ยนะคะซึ่งตัวนกเองนกบอกได้เลยว่า เป็นแพลตฟอร์มที่สุดยอดมากเลยแล้วก็ตัวนกเองนกก็มองเห็นโอกาสตรงนี้นะคะเพราะว่า นกทำงานประกันชีวิตนะคะก็มา20 กว่าปีนะคะ20 กว่าปีแล้วพอเรามองหันกลับไปเนี่ยโอ้โหนะสิ่งที่เราปรารถนาที่เรา อยากได้นะคะตรงนี้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็ยังไม่ตอบโจทย์ กับตัวเราเองทั้งหมดนะคะกับงานของเราที่เราทำอยู่นะคะซึ่งเป็นงานที่เราจะต้อง เรียกว่า เรียกว่า active อะนะคะเป็นงาน active นะคะหรืองานที่เขาเรียกว่างานเลี้ยงชีวิตเรานะคะงานเลี้ยงชีวิตของเรานะคะแต่ว่ามันไม่ใช่งานสร้างชีวิตนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นกมาขยายดีกว่านะคะว่างานเลี้ยงชีวิตกับงานสร้างชีวิตมันแตกต่างกันแบบไหนอย่างไรนะคะเดี๋ยวจะเอามาขยายคำนี้ดีกว่านะคะเพื่อให้ทุกท่านนะคะที่หน้าเพจได้เข้าใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้น หลังจากที่เข้าใจว่าเอ๊ะนะคะมองออกนะคะว่างานนะคะมันเป็นแตกต่างกันแบบไหนนะคะงานที่เราทำอยู่นะคะทุกท่านอาจจะมองว่าเอ๊ะงานของฉันเนี่ยก็โอเคแล้วนะคะรายได้ก็โอเคแล้วนะคะอยู่สบายแล้วอะไรเงี้ยแต่ถ้าบางคนมองว่า ต้องการนะคะต้องการที่มีชีวิตนะคะที่เราหยุดทำนะคะแล้วรายได้เราไม่หยุดนะคะแล้วก็ไปใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆนะคะในอนาคตข้างหน้านะคะอีก2ปี3ปีข้างหน้านะคะไม่ต้องทำงานละหยุดทำแล้วก็ไปใช้ชีวิตนะคะเนี่ยแหละค่ะแพลตฟอร์มออนไลน์ระดับโลกค่ะที่ตัวเนี้ยที่นกเป็นนักการตลาดอยู่เนี่ยตรงนี้ให้ได้จริงๆนะคะกับงานที่สร้างชีวิตอะค่ะนะคะตรงนี้ก็19 นาทีนะคะก็เล็กๆน้อยๆนะคะวันนี้มาฝากนะคะอาจจะสะดุดเล็กน้อยติดขัดเล็กน้อยนะคะตอนช่วงแรกนะคะที่เปิดเพลงนะคะก็อาจจะสัญญาณสุดยอดมากนะคะขอบคุณสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะโอ้ย มีคนเข้ามาเยี่ยมนะคะคุณ <laughs> สวัสดี <laughs> สวัสดีค่ะจะจบแล้วอ่ะนะก็ ติดขัดเล็กน้อยนะคะสะดุดเล็กน้อยนะสวัสดีโค้ชยุพาพันธ์นะคะโอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะที่มาเป็นแรงกำลังใจนะคะแล้วก็ขอบคุณจ่าสิบเอกไพวันด้วยนะคะเป็นแรงกำลังใจวันนี้ก็มาแบบสั้นๆนะคะมาแบบสั้นๆเล็กๆน้อยๆนะคะก็ช่วงแรกอาจจะสะดุดติดขัดแล้วก็ <laughs> พูดไม่ออกเลยนะคะพูดไม่ออกเลยว่าจะพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เพลงสัญญาณ สะดุดเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะสะดุดเล็กน้อยนะคะก็เตรียมจะจบแล้วเตรียมจะลงไลฟ์แล้วนะคะก็ ย้อนหลังแล้วกันนะคะย้อนหลังแล้วกันขอบคุณนะคะที่มา ให้กำลังใจนะคะซึ่งกันและกันนะคะเนี่ยแหละค่ะนะคะว่า คนที่อยู่นะคะ Crowd1 นะคะที่นะคะนี่คือนักการตลาดCrowd1ทั้งสองท่านเลยนะคะก็คือโค้ชยุพาพันธ์นะคะแล้วก็จ่าสิบเอกไพวันนะคะเป็นนักการตลาดCrowd1นะคะเช่นเดียวกับนกนะคะแล้วก็เราอยู่นะคะเราอยู่กันแบบ ครอบครัวจริงๆนะคะก็นะคะช่วยเป็นแรงสนับสนุนผลักดันกันนะคะเพราะว่าการที่เราอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยนะคะก็ต้องแบบว่ามีส่วนสนับสนุนนะคะกัลยาณมิตรที่ดีเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะกับทุกๆท่านนะคะวันนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะที่จะจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณนะคะทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะแล้วก็ย้อนหลังด้วยนะคะ <laughs> วันนี้อาจจะไม่ perfect นะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกๆวันนะคะก็ มีนะคะมีเหตุการณ์มีอะไรที่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเราบอกได้เลยว่านะเราไปต่อได้เสมอนะคะตรงนี้นะคะก็สุดยอดแล้วสำหรับตัวเองนะคะดีที่สุดแล้วนะคะและแต่วันต่อไปนะคะก็จะดีนะคะมากกว่าเดิมและก็ดียิ่งยิ่งขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะผู้ที่มารับชมนะคะณเวลาตอนนี้นะคะขอบคุณโค้ชยุพาพันธ์นะคะขอบคุณท่านจ่าสิบเอกไพวันนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะผู้ที่จะมาย้อนหลังด้วยนะคะสุดยอดมากๆขอบคุณจริงๆค่ะนะคะกับสำหรับแรงกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะก็ขออนุญาตนะคะที่จะจบเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราพบกันใหม่นะคะพรุ่งนี้นกอาจจะยังบอกไม่ได้นะคะว่าจะเวลาสักกี่โมงนะคะว่าเพราะพรุ่งนี้นกมีการเดินทางนะคะไปต่างจังหวัดนะคะไปต่างจังหวัดนะคะแล้วก็จะหาเวลานะคะจัดเวลานิดหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าช่วงไหนเพราะว่าเดินทาง <laughs> ไปทำกิจกรรมกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะที่พัทยานะคะก็เดี๋ยวอาจจะไว้เจอกันตรงจุดนั้นนะคะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์ตรงที่พักหรือว่าตรงจุดไหนที่ได้แวะระหว่างทางอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายขอบคุณนะคะ ท่านจ่าโค้ชยุพาพันธ์ บ๊ายบายค่ะ